อ่าสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะก็มาพบกับคุณครูเตือนใจ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์กันเหมือนเดิมนะคะ และสำหรับชั่วโมงนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันในเรื่องสมบัติที่เกิดจากการผสมกันของวัสดุ อ่าส่วนเนื้อหาจะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราก็ มาเรียนรู้กันเลยนะคะนักเรียน อ่านะคะต่อเรื่องนี้เราก็มาดูเกี่ยวกับการนำวัสดุมาผสมกันนะคะอันดับแรกครูก็อยากจะให้นักเรียนรู้จักความหมายของคำว่าการนำวัสดุมาผสมกันก่อนนะคะอ่าการนำวัสดุมาผสมกันก็จะหมายถึงอะไร หมายถึงการนำวัสดุตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปนะคะมาผสมเข้าด้วยกัน แล้วก็ทำให้วัสดุที่ได้นั้นมีสมบัติที่เหมาะสมนะคะสมบัติที่เหมาะสมเหมาะสมต่ออะไรต่อการนำไปใช้ประโยชน์ได้ตามวัตถุประสงค์ที่เราต้องการนั่นเองนะคะอ่านะคะทวนใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะการนำวัสดุมาผสมกันก็จะหมายถึง การนำวัสดุตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปอาจจะเป็นสอง สาม สี่หรือห้าก็แล้วแต่นะคะมาผสมคลุกเคล้าเข้าด้วยกันแล้วทำให้วัสดุที่ได้นั้นมีคุณสมบัติ ที่เหมาะสมต่อการนำไปใช้ประโยชน์ของเรานะคะ ต่อไปเราก็จะมาดูตัวอย่างนะคะนักเรียนตัวอย่างการนำวัสดุมาผสมกันว่ามีอะไรในที่นี้ครูจะขอยกตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างนะคะอ่าดูในรูปนะคะรูปนี้ปูนซีเมนต์อ่าเรานำปูนซีเมนต์ที่เป็นกระสอบแบบนี้นะคะมาผสมกับอะไรอ่ามาผสมกับทรายอ่าทรายที่เป็นกระสอบหรือเป็นกองกองแบบนี้นะคะปูนซีเมนต์ผสมกับทรายจากนั้นเรานำน้ำเทเข้าไปเราเอาน้ำผสมเข้าไป และเราก็นำอะไรอีกเอ่ยอ่านำหินนะคะหินเป็นก้อนเล็กก้อนใหญ่ก็แล้วแต่นะคะตามวัตถุประสงค์ของเรานำสี่อย่างนี้มาผสมกันเข้าด้วยกันนะคะปูนซีเมนต์ทรายน้ำหินสิ่งที่ได้คือคืออะไร คือปูนนะคะคือปูนนะคะเราก็นำปูนที่ได้นี้ไปทำอะไรไปใช้ในการก่อสร้าง ไปทำในการก่อสร้างต่างๆเช่นทำอะไรบ้างทำบ้าน ทำโรงเรียนทำโรงงานหรือทำโรงรถหรือสิ่งต่างๆก็แล้วแต่ที่เราต้องการนะคะเราก็สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะคะเห็นไหมคะการนำวัสดุมาผสมกันจาก หนึ่งอย่างบวกอีกหนึ่งอย่างบวกอีกสองอย่างก็แล้วแต่มาคลุกเคล้ามาผสมด้วยกันเนี่ยก็ได้เป็นวัสดุชิ้นใหม่ตามที่เราต้องการนะคะอ่าและสำหรับวันนี้อ่านักเรียนก็คงจะพอเข้าใจแล้วนะคะว่า การนำวัสดุมาผสมกันแล้ว ก็ จะทำให้เราได้เป็นของชิ้นใหม่ขึ้นมานะคะ เราก็นำไปใช้ตามวัตถุประสงค์ที่เราอยากได้ ครูก็ อยากจะให้นักเรียนกลับไปอ่านอ่านทบทวนเนื้อหาในหนังสืออีกครั้งหนึ่งและจากนั้นก็ ทำแบบฝึกหัดส่งคุณครูนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเนื้อหาเรื่องการนำวัสดุมาผสมกันคุณครูเตือนก็ขอจบไปแค่นี้นะคะอย่าลืมสิ่งที่ครูเน้นย้ำก็คืออ่านทบทวนและก็ทำแบบฝึกหัดส่งครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูเตือนใจก็ขอลาไปก่อนไว้เจอกันในเรื่องต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ